สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเช เชฟ Playครับ วันนี้เราจะมารีวิวกัปตันอเมริกาอีกแล้วนะครับ แต่มันไม่เหมือนเดิม มันจะเป็นแบบยิงเหมือนเดิมนะคะ ที่ใส่เหมือนเดิม
เรายังไม่รู้เป็นแบบยิงหรือเป็นแบบไหนเนาะ
แต่นี้มันเป็น แบบยิงใบพัด ยิงใบพัด
ไหนเอาดูสิ
กัปตันอเมริกาแบบยิงใบพัด นี่ก็จะเป็นแบบนี้ วิธี มีวิธีด้วยนะครับ แล้วมันมีสีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับ นี่ไงสีน้ำเงินกับสีเขียวอ่อน ดึงอันนี้แล้วมันก็จะหมุนแล้วก็ขึ้นนะเนี่ยนี่ดึงแล้วก็มันจะหมุนแล้วก็ขึ้น เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เอ้ยตรงนี้ ได้แล้ว
กับตา อมเร
ดึงฝั่งนี้เหรอ
เชฟนั่งลงแล้วครับ มองไม่เห็น
นี่เอ้ยฝั่งนี้ได้แล้วฝั่งนี้ยังไม่ได้ ได้แล้ว ดึงกันเลย เอ้ยเอ้ยโอ้โหนี่เป็นแบบนี้ นะคะนี่
ไหนแบบไหนครับดูหน่อยยังไม่ได้ดูเลย
หมุนได้ อุ้ย
มันถอดได้
ไปได้ ไง
มันมัด
สีขาวน้ำเงินนะคะ จริงด้วยมันมัด แล้ว
เอาดูก่อนหมุนดูก่อน
เขามัดอันนี้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเอากรรไกรมาตัดให้ครับแป๊บนึง อันไหนออกได้เอาออกมาดูก่อน
ยังจะออกได้ เฮ้ยยังไม่ได้เราต้องใช้กันอยู่เดิม ต้องใช้กรรไกรอะค่ะ
ไหนเอามาโชว์เอามันให้ดูก่อน เอาให้ดูข้างในก่อน
เป็นแบบนี้ นี่
เอาเป็นรูปดาว
ใช้รูปดาว
นี่เขารัดยางไว้รัดมาอย่างดีเลย
ใช่รัดมาอย่างดีเลย
สวัสดีครับ
นี่นะครับเราก็ได้กรรไกรมาแล้วนี่
ยินดีต้อน
<laughs> เชฟ
เพิ่งหยุดทานเมื่อกี้เชฟลืม
อ่ะ
นะ
ตัดเลย
เลย
เราจะรีบมาดูกันเร็ว
มาเลย
อันนี้รีวิวก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้เล่นตอนเย็นอันนี้รีวิว
ใช่มาเล่นรีวิว
เล่นพร้อมอันเก่าอัน อีกอันเป็นอะไรนะเป็นเจลยิงกระสุน
ใช่การเป็นเจลยิง
อันนี้มาทดสอบรีวิวให้ดูก่อน กันไกลบอกเพื่อนๆเวลาตัดระวังระวังด้วยลูก
ใช่แล้ว
มาเดี๋ยวพ่อตัดให้ เสร็จแล้วมาไว้
เดี๋ยวเชลองดึงให้ดู อุ้ย อุ้ย นี่ไง เดี๋ยวเชฟลองไหนเชฟใบพัดอีกอันล่ะ เชฟไว้ไหน
ไม่รู้
เดี๋ยว
เอาใบพัดใหม่ก่อน นั่นไงตรง
นี่ไง เอาไว้ตรงนี้
พี่เอาไปไว้
นั่งดูสิเชฟนั่งดูสิ โอ้อันนี้ทดสอบดูเฉยๆมันต้องแรงกว่านี้สิ
ใช่
ต้องแรงกว่านี้สิทำดีๆหน่อยเผื่อมันต้อง โอ้
โอ้ยไอ้
โดนหัวพ่อแล้ว
โดนหัวพ่อเลย มันเครื่องตัดหญ้า
ไหน มันจะหมุนยังไง เอากระสุนใส่แล้วหมุนเบาๆฮะ เอาใบพัดใส่สิ
อะไรหรอ ตอนนี้กรรไกรหายไปไหนเอ่ย
เอาใบพัดใส่อ่ะแล้วหมุนเบาๆให้เพื่อนดูก่อนสิหมุนเบาๆไม่ต้องให้มันขึ้นนะ
เบาๆไม่ต้องให้มันขึ้นนะ
ลองดูสิ ทำช้าๆหันมาดูตรงนี้ ต่ำๆหน่อย ให้มันหมุน ดึงแล้วมันก็จะหมุนนะฮะ เอาเข้าคืนนี้ ทดสอบหมุน
ไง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 
ลงหมุนแรงสิ
ว้าวว้ายอ้าว
สูงบินสูง
แรงมันจะตก
ทดสอบ
ทดสอบสีขาวดูสิตอนนี้
สีขาวเดี๋ยวกรรไกรหายไปไหนอีกตอนนี้
อยู่กับพ่อกันไกลอยู่กับพ่อ
ได้
พ่อ
ลองให้เชฟหมุนสิ เชฟเล่นได้ไหม
เอ้า ใช่ไหม
ครับ
อุ้ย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 เกือบตกเกือบตก
ระวังกัน ระวัง กันไกล นะเชฟใส่เป็นไหม เหนื่อย
อ้าวตกบล็อก
ตกบนรถอ่ะ
พอปินแน่
เอามาใส่ใหม่สิหน่อยตูนใหม่แล้ว
ตูนมาอีกแล้ว
โทรมาอีกแล้ว
โทนไทยอีกแล้ว
โดนเล่นแล้วชี
ฮะ
ต้นคาบไปแล้ว
ไหนเอา โดนอย่าข้ามนะ เฮ้ย กล้ากระโดดเหรอ
ใส่ดูสิ
การบินไม่กล้ามา
ได้
เฮ้ยเชฟ โดน ไปเลย ต้น
เชือก
โอ้โห
จ้า
โดนดื้อมาก นี่นะครับเมื่อกี้เราบอกวิธียิงหมุนอันนี้แล้วครับมาตอนนี้ เราจะมาบอกวิธีจับกันเลย พอครับกรรไกร
พ่อตัดให้เดี๋ยวพ่อตัดให้
เถิดนี่
ตัวจับมัน
ไม่ได้ ไม่ได้พ่อต้องตัดอันนี้ก่อน
อ๋อเลยอันเลย เร่งใส่ประกอบ
แล้ว ตอบเลย
ถูกด้านไหม ด้านนี้เหรอ
โอ๊ย ถูกแล้ว ใส่ไม่ได้อ่ะพ่อ
ด้านไหนด้านนี้หรือเปล่า นี่ ใช่ไหมใช้ด้านนี้ไหม ไม่ใช่ด้านนี้ก็ด้านนี้ พ่อต้องดู จะเข้าได้เยอะ ลองใช้แรงกดหน่อย ใช้ได้แล้วอ่ะ ลองใส่ข้อมือให้เพื่อนดูสิ
แล้วนี่ ข้อมือ ต้องดึงจากตรง
ใส่แล้วก็ใส่เหมือนนาฬิกาน่ะ
นี่แล้วพ่อนี่ ต้องไฟแบบนี้ แล้วนี้ล็อกไหนก็ได้
ไงไหน อันนี้ไว้ทางนู้น ใส่ไว้ข้อมือ
แบบข้อมือ
อันนู้นไว้ข้างหลังเลย ใส่เหมือนนาฬิกา
เดี๋ยว ต้องเอานี้แหย่เข้าไปให้ได้ อ่ะอึ๊บอึ๊บอึ๊บดึงดึงดึง ดึงดึง ดึง ล็อกไหนดี
ให้พอดีมือ แล้วก็มาแปลงร่างทำท่าแปลงร่างให้เพื่อนดูด้วย ยอดมนุษย์เชแปลงร่างสิ เชแปลงร่างเชฟ โอ้โหดูเชฟแปลงร่าง โอ้หน้าแปลงโอ้แปลงร่าง
นี่ได้แล้ว โอ้โห
โอ้โห ดูได้เขา <laughs> ดูท่าเชฟเขาแปลงร่าง
กัปตันอเมริกา
พี่เชฟ พี่เชฟแปลงร่างยืนแปลงร่างเร็ว
แปลงร่างยังไง
<laughs> เหมือนซุปเปอร์ฮีโร่อะเขาทำไง
อ๋อ ยังไงอะ ยึบยะอึ๊ยังไง อึ๊บ
นี่โชว์หน่อยสิอย่างเงี้ย นั่งดีกว่ามองเห็นดูซุปเปอร์ฮีโร่ข้างหลังนั่นทำหน้านะ <laughs> นั่งลงแล้วนั่งลงนั่งลง ซุปเปอร์ฮีโร่
เกือบตกเกือบตกเกือบ
ใส่อันนี้เลย
ฮะ
ใส่กับเขาเรียกอะไรใบพัดอ่ะ
ใบพัดนี่ใส่แล้ว เดี๋ยวเรามาดึงกันเลยไหม
ดึงแรงๆ
ดึงเลย โอ้
โอ้
สูงมาก
อีกอันล่ะ
อันนี้
ให้เชฟ
ได้เชฟ
ใส่ให้ให้เชฟใส่ให้ เชฟใส่ให้พี่เชหน่อย
ได้เชฟ
เดี๋ยวให้พี่เชก่อนแล้วก็เชฟต่อจากพี่เช
แรงเลย
โอ้โห
โอ้โห
บินมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
ตาเชฟ
โอ้ จานบิน
ใส่ให้น้องหน่อย
เชฟเดี๋ยวเชฟถอดก่อน
ให้น้องยิงรอบหนึ่งเก็บให้น้องด้วย เก็บกระสุนให้น้องก่อนแล้วก็ มาใส่ให้น้องด้วย เชฟใส่เองได้ไหมเนาะเดี๋ยวเราดูด้วย โอ้โห
เองไม่เป็น
ครับ เราหัดทำเองก่อนทุกอย่างเลยต้องเรื่อยๆตัวเองเป็น เชฟใส่ให้น้องหน่อย
มานี่มา
นี่สอนน้องด้วยใส่ไง เอามือจับ แนบใส่เหมือนนาฬิกา
มือเข้ามา เฮ้ เอามือเข้ามา ไม่ใช่ เอามือเข้ามา เอามือเข้ามาเอามือเข้ามา
เอามือจับนู่นเลยให้น้องมือจับนู่นเลยจับนู่นที่จับ
จับอันนั้นเลย เดี๋ยว
เราไม่ต้องแน่นก็ได้
ไป พอดียัง ครับรู้แล้ว
โอ้ใส่ให้น้องยังตั้งใจ ได้ยัง เอาใส่กระสุนมายิงทางนี้ ใส่กระสุนเนาะ
เชฟหันหน้ามา
หันมาทางนี้ครับ
นี่ไงก็ดึงฝั่งนี้
หันมาทางนี้
หันมาทางนี้
ยิง โอ้โห
โอ้ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ติดตาม
รับชมคลิปใหม่ๆได้ในเวลา
รับชมคลิปใหม่ๆได้ ในเวลา
2 ทุ่มนะครับ
2 ทุ่มนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชฟสวัสดีครับหน่อยครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหน้าหวานสุดๆเลยยิ้มสุดๆเลย
มุมโดงหน่อยยิ้มครับ ยิ้ม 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 เด้งเด้ง โอ้